สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้ามงานะคะฝักไม้นะคะทุกท่านเลยค่ะ มีดทรงปีกรุ้งนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะงาก็จะสวยงามนะคะทุกท่านเป็นงาเก่างาแก่เนาะ นี่ค่ะ ก็จะแตกร้าวเป็นรากผักชีแบบนี้นะคะทุกท่านนี่ค่ะ ทรงปลีกุ้งนะคะทุกท่านนี่ค่ะรัดด้วยทองฝาบาทนะคะนี่ค่ะ ฝักก็จะรัดด้วยทองฝาบาทจะสวยงามมากๆเลยไม้ก็ไม้เป็นไม้มงคลนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นไม้มงคลเนาะค่ะเรามาชมทั้งในกันนะคะ นี่ค่ะ แห้งนะคะทุกท่านนี่ค่ะแกร่งนะคะ ใบมีดก็จะสวยงามมากๆนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะลายน่องสิง ทรงปีกรุ้งนะคะทุกท่านนี่ค่ะ คล้ายๆตัวกุ้งเหมือนกันนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ น้ำบูชามาเขาก็บอกว่าทรงปีกุ้งนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ จะสวยงามมากๆเลยลายน่องสิงนะคะเนี่ยค่ะ ร่องเลือดนี่ก็จะมีอยู่3ร่องนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะกระหนกดอกไม้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายน่องสิงสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ นะคะสวยงามมากๆเลย มีดเล่มนี้80 ปีขึ้นไปแล้วนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะดูงาจะแตกร้าวแบบนี้นะคะถ้าเป็นอย่างนี้ก็คืองาเก่างาแก่นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ งาเก่างาแก่งาที่ผ่านการ เก็บนะคะ มีดเล่มนี้เก่าเก็บนะคะทุกท่านนะคะ เจ้าของเขา บูชามาแล้วเขาจะพก เวลาเขาเดินทางนะคะทุกท่านถ้าไม่เดินทางท่านก็จะเอาไว้บน หิ้งพระนะคะทุกท่านนะคะ จะสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะสันมีดก็จะหนามากๆเลยนะคะนี่ค่ะ สันมีดสวยหนาสำหรับพกพานะคะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะใส่กระเป๋านะคะ ใส่กระเป๋าท่านหญิงท่านชายพกได้นะคะทุกท่านเลยค่ะ พุทธคุณของหลวงพ่อเดิมเนาะค่ะ ปกปักรักษานะคะ อันไหนไม่ดีท่านจะปัดเป่านะคะมาลายหายไปเนาะหนักก็จะได้กลายเป็นเบานะคะทุกท่านเลยค่ะ ขับรถขับลาไปไหนดึกดื่นเที่ยงคืนหรือว่า ไปไหนมาไหนทางไกลเนาะบางทีดึกดึกดื่นดื่นแล้วก็เราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ทางหน้านะคะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนาะถ้าเรามีมีดไปแล้วก็ อธิษฐานจิตนะคะทุกท่านขับรถไปด้วยก็อธิษฐานจิตให้หลวงพ่อท่านปกปักรักษาเนาะ ไปไหนมาไหนขับรถรอดปลอดภัยนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของเนาะนะคะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะ เรามารับชมมีดเล่มที่สองนะค่ะ อันนี้ก็มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามงาช้างนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ งาช้างนะคะ อันนี้ก็รัดด้วย ทองฝาบาทนะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ฝักนี้ก็จะเป็นไม้มงคลเนาะที่เขาเอามาทำนี่ค่ะ รัดด้วยทองฝาบาท งาก็งาสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็สำหรับพกพานะคะ ทุกท่านไม่เล็กนะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ใส่กระเป๋านะคะ หรือว่าท่านหญิงก็จะใส่กระเป๋าตะพายเล็กๆที่ใส่ตังเนาะใส่โทรศัพท์อย่างนั้นนะคะ เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ป้องกันปกปักรักษาคุณไสยลมพัดลมเพนะคะ นี่ค่ะ บางครั้งเราค้าขายหรือว่าเรามีคนเข้าออกร้านเยอะแยะนะคะ ทุกท่านเราก็ไม่รู้ว่าใครมีของนะคะ ทุกท่านนะคะถ้าเรามีหลวงพ่อเดิมนะคะ ปกปักรักษาเนาะให้รอดปลอดภัยพ้นเคราะห์พ้นภัยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ ครอบคลุมได้ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะงาช้างก็สวยงามมากๆเลย อันนี้เป็นงาตัดนะคะ แบบนี้คือก็งาเป็นงาตัดนั่นเองนะคะ เป็นริ้วๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ คือความเก่าความแก่ของงานะคะ ค่ะสวยงามมากๆเลยใบโพนะคะ ทุกท่านนะคะ โพเต็มใบเสมาใบโพนะคะนี่ค่ะร่องเลือดก็สวยนะคะ นี่ค่ะ สวยแล้วก็กระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลย เสมาใบโพนะคะ บูชาไปก็จะมีแต่ความผาสุกความร่มเย็น นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเพราะว่าเป็นใบโพนะคะ โพนี่คือเปรียบเสมือนนะว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะแผ่คลุมไปแต่ว่า ลูกหลานเนาะที่ปกปักรักษาอยู่ในบ้านก็คือ เป็นร่มโพล่มไทรนะคะ อันไหนไม่ดีท่านก็จะปัดเป่ามาลายหายไปเนาะ ให้ลูกหลานให้ตัวเราและครอบครัวเราเจริญรุ่งเรืองและมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ สวยงามมากๆเลยท่านใด สนใจทักทายน้ำมานะคะ หรือว่าแอดไลน์มาให้น้ำวิดีโอเพิ่มเติมให้ดูก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอ สวัสดีทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ